สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ห่างหายจากการออกกำลังกายลงคลิปนะคะใน stream หลายวันนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่ไปลงรูปภาพนะคะ ภาพนิ่งกันนะคะ วันนี้ก็ชวนทุกคนมาออกกำลังกายนะคะในคลิปยาวนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการออกในช่วงเช้านะคะ ก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากว่าในช่วงเย็นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่า leg lunge นะคะ กระชับต้นขาค่ะ อันนี้ก็ เอวเอส นะคะ ใครที่มีเวลาให้ตัวเองนะคะ ชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสควอตนะคะ แต่ว่าก็ยกดัมเบลขึ้นนะคะ ใช้แรงต้านนิดนึงนะคะ ก็จะได้ขาเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นช่วงเอวนะคะ ช่วงเอวทำให้เท่ากันสองข้างเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า Torso Twist นะคะ ให้เราทวิตไปข้างลำตัวนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ต้องเกร็งหน้าท้องทุกครั้งนะคะ ทำไป ห้าสิบ ครั้งนะคะทุกคน ที่ท่าแต่ละท่านะคะ คุณครูสมยงก็จะใช้ท่าละ ห้าสิบ นะคะ ถ้าเป็นข้างก็เป็นข้างละ ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะใช้แค่ ยี่สิบห้า